รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาประจำทำหน้าที่เสนอเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจและก็ได้ประโยชน์เช่นเคยที่ ช่อง 9 MCOT HD เวลาประมาณ 8:40 น.เราจะพบกันนะครับวันจันทร์ถึงวันพุธ ซึ่งวันนี้เป็น กรณีของผู้ป่วยสูงวัยครับ จริงๆก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะ 72 เพียงแต่ว่าท่านผู้นี้เป็นผู้สูงวัยที่ค่อนข้างจะขยันมาตั้งแต่หนุ่มนะครับก็ทำให้เกิดในเรื่องของภาวะกระดูกเสื่อมมาเล่นงานจนเจอจนได้ครับก็คือ ปวดหลังเรื้อรังซึ่งเป็นเรื่องที่ทรมานมากยิ่ง อายุมากขึ้นต้องขับรถต้องไปตรวจงานไปอะไรก็จะมีปัญหาไปรักษามาแล้วก็ยัง ดีขึ้นเล็กน้อยนะครับนานไม่นานกลับมาเป็นอีกสุดท้ายก็ คุณหมอก็เลยมีวิธีที่จะดูแลบริหารจัดการในเรื่องนี้โดยอาศัยเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์ครับ ท่านผู้นี้เป็นคนไข้ของโรงพยาบาลสุขุมวิท หลังจากที่ไปรักษามาบ้างแล้วจากที่อื่นนะครับแล้วก็ไม่มีผลที่ ทำให้หายทุเลาหายทรมานจากอาการปวดหลังเรื้อรังสุดท้ายก็ เดี๋ยวไปฟังท่านพูดนะครับคุณจำเนียนเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลสุขุมวิทมาพบกับคุณหมอพูนศักดิ์แล้วก็ได้รับการดูแลรักษา จนหายแล้วก็มาถ่ายทอดในเรื่องของประสบการณ์การรักษาตรงนี้ติดตามจากคุณจำเนียนเป็นลำดับแรกก่อนครับ
ผมนอนอยู่โรงพยาบาลวันเดียวคืนเดียว คือผ่าตัดประมาณตอนเที่ยงแล้วก็ แต่จำได้คร่าวๆก็ออกจากห้องผ่าตัดก็ประมาณสักบ่าย 2 โมงอยู่ ICU พักหนึ่งแล้วก็เอามาเข้าห้องพิเศษก็อยู่โรงพยาบาลคืนหนึ่งแต่อีกวันหนึ่งหมอก็ให้กลับได้ ก็เห็นผมลุกเดินได้อะไรเงี้ย ก็หมอก็สั่งมาว่าไม่อยากให้ก้มหลังสัก3 เดือนไม่อยากให้นั่งรถไกลคือในช่วง3 เดือนเนี่ยให้ระวังตัวมากหน่อยผมก็ระวังตัวช่วง3 เดือนพอพ้น3 เดือนแล้วก็ค่อยๆก็ดีขึ้นดีขึ้นนะก็ไม่มีอาการเจ็บปวดมากนิดๆหน่อยๆก็ค่อยๆหายขึ้นหายขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อก่อนผมนอนหงายไม่เคยได้ต้องนอนตะแคงอย่างเดียวผมนอนตะแคงอย่างเดียวมาตั้งหลายปีคือถ้านอนหงายเนี่ยคือนอนแป๊บเดียวก็จะเจ็บจะปวดผมก็ต้องนอนตะแคงนอนตะแคงนี่ก็หลับได้แต่ตอนนี้ผมงานนอนหงายได้แล้วนอนหงายได้สบายๆนอนถึงจะนอนหลับมั่งไม่หลับมั่งก็นอนหงายได้ นานแค่ไหนก็ได้
คุณจำเนียนเนี่ยเมื่อสมัยหนุ่มๆก็ทำงานหนัก นะครับการใช้งานที่หนักเนี่ยฮะตลอดชีวิตเนี่ยนะเป็น10 ปีเนี่ยจะก่อให้เกิดปัญหาของความเสื่อมของสันหลังได้เร็วขึ้นนะฮะหลังจากที่ทำการฉีดยาแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับคุณจำเนียนก็ดีขึ้นระยะหนึ่งแต่หลังจากนั้นแล้วประมาณสัก1 ปีก็ มีอาการมากขึ้นอีกเนื่องจากว่าไปใช้งานหนักคราวนี้ก็มาแบบปวดลงขาสองข้างเลยนะครับแล้วหมอก็ทำการตรวจร่างกายใหม่ก็พบว่าความเสื่อมมีมากขึ้นกว่าเดิมการอักเสบของตัวโครงสร้างกระดูก ก็มากขึ้นก็จึงได้เสนอวิธีการรักษาแบบใหม่นะครับที่เราเรียกว่าการสลายพังผืดซึ่งอันนี้นอกจากการสลายพังผืดแล้วเนี่ยเราจะทำการฉีดยาแก้อักเสบเข้าไปในช่องไขสันหลังด้วยการฉีดยาสลายพังผืดนะฮะหรือวิธีการสลายพังผืดในช่องไขสันหลังในวิธีการที่เรียกว่าปลอดภัยมากนะครับเป็นหนึ่งในการรักษาที่เราเรียกว่า MIS หรือ Minimally Invasive Surgery คือแผลเล็กบาดเจ็บน้อยของโรงพยาบาลสุขุมวิทเรานี่เองนะครับวิธีการนี้เราจะเลือกใช้ในกลุ่มคนไข้ที่สูงอายุยังไม่จำเป็นต้องผ่าตัดใหญ่หรือมีอุปสรรคในการต้องผ่าตัดใหญ่ก็สามารถช่วยได้นะฮะวิธีการนี้ก็คือเราจะเจาะรูเล็กๆตรงบริเวณช่องไขสันหลังช่วงล่างบริเวณตรงก้นกบซึ่งปกติทุกคนจะมีช่องอยู่แล้วเราเรียกว่า sacral hiatus ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยนะฮะเราจะใช้เข็มเจาะเข้าไปภายใต้เครื่องเอ็กซเรย์ที่เราดูตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นแล้วจะสอดสายยางนะฮะซึ่งเป็นสายยางพิเศษท้ายสายยางจะมีด้ามจับซึ่งสามารถที่จะทำการปัดกวาดแกว่งปลายสายยางนะฮะในการทำการสลายพังผืดในช่องไขสันหลังได้สายยางก็จะมีขนาดเล็กมากนะฮะประมาณ 1-1.5 มิลลิเมตรนั่นเองนะฮะสายยางที่ถูกสอดผ่านเข็มเข้าไปนะครับแล้วก็เข้าไปในช่องไขสันหลังขึ้นไปตรงบริเวณที่มีปัญหานะครับบริเวณเอวหรือบริเวณข้อของสำหรับคุณจำเนียนก็จะมีปัญหาข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5ที่บริเวณเอวเนี่ยฮะสายยางนี้ก็ถูกสอดขึ้นไปตรงบริเวณนั้น แล้วก็ทำการสลายพังผืดบริเวณนั้นนะฮะรวมทั้งการฉีดยาแก้อักเสบบริเวณนั้นด้วย
ถ้าเป็นผู้ป่วย อายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ผ่าตัด ก็จะแก้ปัญหาเบ็ดเสร็จแต่เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องไปถึงผ่าตัดใหญ่เพราะผู้สูงวัยหรือผู้ที่มี ความจำเป็นบางอย่างไม่สามารถจะเข้ารับการผ่าตัดใหญ่มีแผลใหญ่ได้เดี๋ยวนี้ก็เลยมีเทคโนโลยี minimally invasive surgery เหมือนอย่างที่ คุณหมอพูนศักดิ์โรงพยาบาลสุขุมวิทนำมาบำบัดรักษาคุณจำเนียนรายนี้เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งครับอุ่นใจใกล้หมอยังมีข้อมูลจากคุณหมอพูนศักดิ์แล้วก็คุณจำเนียนในเบรกที่2ครับ
โรคภัยสารพัดชนิดมีสิทธิ์สร้างปัญหาโดยไม่แจ้งล่วงหน้าแค่ช้าหรือเร็ว ติดตามอ่านนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอเป็นประจำจะรู้เท่าทันที่มาและสาเหตุมีเบื้องลึกรายละเอียดให้ซาบซึ้งถึงกระบวนการการแพทย์ครบครันทั้งในแง่ป้องกันสกัดกั้นตรวจวินิจฉัยไปสุดทางด้วยผลสำเร็จของการรักษากับเทคโนโลยีก้าวหน้าที่นำมาใช้ เพิ่มคุณค่าน่าอ่านด้วยผลงานจากคอลัมนิสต์ชื่อคุ้นหูอุ่นใจใกล้หมอไม่มีวางจำหน่ายสมัครได้ง่ายๆตามรายละเอียดนี้หรือสแกน QR Code เพื่อติดต่อกันได้ทันที
คุณจำเนียงก็ได้รับการรักษาแบบนี้ไปเมื่อตุลาปีที่แล้วนะครับ หลังจากที่ทำการรักษาไปแล้วเนี่ยนะครับ ผลการรักษาก็ดีมากนะครับ นะคุณจำเนียงก็ได้ตอบ ได้แจ้งว่าอาการปวดหลังเนี่ยหายไปปลิดทิ้งนะครับแล้วก็ เรียกว่ากิจกรรมต่างๆก็สามารถทำได้มากขึ้นนะครับจากที่ ขับรถลำบากลุกนั่งลำบากตอนนี้ก็ขับรถได้สบายนะครับลุกนั่งได้ง่ายขึ้นนอนหลับสบายเดินคล่องขึ้นเดินได้ไกลขึ้นกว่าเดิมเยอะนะฮะก็ทำให้ activity ทำให้กิจกรรม ปกติเนี่ยสามารถทำได้แล้วก็สามารถมาใช้ชีวิตได้ตามปกติได้ปกติการทำอย่างนี้ก็พักฟื้นค่อนข้างน้อยนะครับปกติแค่ประมาณ 1-2 อาทิตย์เท่านั้นเอง นะครับจริงๆแล้วหลังจากทำแล้วเนี่ยนะครับวันประมาณสัก6ชั่วโมงทำแล้วก็สามารถลงมาเดินเข้าห้องน้ำได้เองนะครับนะฮะ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็อาจจะแนะนำให้ ระวังการใช้งานสักอาทิตย์หนึ่ง นะครับหลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้ใช้ชีวิตได้ตามปกตินะฮะเพียงแต่ว่าไม่ให้ยกของหนักสัก 1-2 เดือนวิธีการสลายพังผืดนี่นะครับก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับที่จะนำมาช่วยลดอาการปวดนะฮะ ลดในเรื่องของ ความทุกข์ทรมานของผู้ป่วยได้นะครับนะฮะซึ่งอย่างที่เรียนให้ทราบว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ เรียกว่าปลอดภัยมากนะครับปลอดภัยนะแผลก็ค่อนข้างเล็กไม่เสียเลือดเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในกลุ่มคนไข้กลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุมากๆกลุ่มที่มีโรคแทรกซ้อนมากๆหลายอย่างเนี่ยนะครับ ซึ่ง มีความจำกัดในการรักษาในการผ่าตัดกระดูกสันหลังเนี่ยนะครับก็สามารถมาใช้วิธีนี้ได้นะฮะ
ได้ยินแล้วเห็นใจคุณจำเนียนจริงๆนะครับอายุก็ พอประมาณแล้ว ไหนเวลานอนยังจะต้องมาทรมานกับ นอนหงายก็ไม่ได้ต้องนอนตะแคงไม่งั้นก็จะนอนไม่หลับ อาการปวดมันก็จะรุมเร้าอยู่อย่างนั้นนี่ถ้าไม่มีเทคโนโลยีการแพทย์ที่มันก้าวหน้ามาใช้วิธีการสลายพังผืดตัวต้นตอเนี่ยนะครับ โดยการใช้เข็มเท่านั้นเองนะครับก็เข็มก็อาจจะโตหน่อยนึงไม่เป็นไรครับแต่ก็แค่1 มิลกว่าๆอย่างที่คุณหมอพูนศักดิ์เรียนให้ทราบแล้วก็ทำให้คุณจำเนียนเนี่ย สบายตัวแล้วตอนนี้ก็สบายตัวแล้วครับ ต้องขอชื่นชมคุณจำเนียนครับคือใจสู้ ไม่ยอมปล่อยให้มันมารังแกทำให้ปวดเจ็บปวดรวดร้าวอยู่ ติดตามหาข้อมูลเองก็มาเจอจากอุ่นใจใกล้หมอแล้วก็เลยไปหาคุณหมอพูนศักดิ์ที่โรงพยาบาลสุขุมวิท ในที่สุดก็หายนอนหงายได้ตามปกตินี่ก็คือสิ่งที่เป็นความก้าวหน้าทางการแพทย์นะครับที่โรงพยาบาลสุขุมวิทต้องเตรียมไว้ทั้งในเรื่องของศักยภาพและความพร้อมขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอในวันนี้เราจะนำเสนอเนื้อหาสาระที่มีประโยชน์อย่างนี้ต่อไปในครั้งหน้านะครับวันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ